วันนี้ก็จะมาระบายนะว่า อาจจะต้องใกล้หน่อยนะ เพราะว่าไมค์โทรศัพท์ไม่ค่อยดี ก็ มีคนแล้วดูอย่างอื่นดีกว่านะนี่ สมุดเล่มหนึ่ง ดูอะไรดีดูนู่นเพดาน มีคนเคยอันนี้เข้ามาเรื่อง40 ล้านที่โม้กันอยู่นะ ที่ว่าขึ้นศาลกันอยู่แล้วก็มีคนเนี่ย ไม่เข้าใจเป็นจำนวนมากนะ ก็จะมาอธิบายนะ อย่างแรกเลยเนี่ย ที่ไปเนี่ยเขาถามเรื่องค่าศาลนะพูดง่ายๆนะ เสียคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ออกมาถึงแค่ 2% นะ แต่ว่าพอที่ดินผืนแรกเนี่ย นะถูกตัดสินออกมา กี่ล้าน สมมติสัก20หารไป5คนเพราะว่า ของทางแม่เขามี5คน ก็จะเหลือคนละ4 ล้าน ค่าธรรมเนียมศาล 2% ถ้าคำนวณออกมาจริงๆก็เท่ากับ80,000 ถามจริงๆ ถามจริงๆ คนจนในบัญชีไปดูใน Facebook ได้เลย มีอยู่หลักร้อย เอามาจากไหน ส่วนที่ดินที่เหลือเนี่ยนะ ก็ยังไม่ได้ตัดสินเพราะว่าไม่มีหลักฐานแล้วก็ทางญาติเนี่ย เขาไม่สู้ต่อแล้วเพราะว่าเขาขี้เกียจนะ เพราะว่าใครจะไปมีตังค่าศาลค่าทนายใช่ไหมต้องคิดในกรณีนี้ก่อน ต้องเห็นใจด้วยว่า คนเขาเดือดร้อน นะ อันนี้ที่มา ต้องมาบันทึกไว้เนี่ยว่า คิดสภาพคนเหลือหลักร้อยกินมาม่าทุกวันแล้วก็ ว่าจะได้ข่าวดีเนี่ย เรื่อง40 ล้านอะไรเนี่ยปรากฏว่า มาเหลืออยู่ไม่กี่บาท และที่หนักไปกว่านั้นเนี่ยก็คือ ไม่มีค่าที่จะจ่าย ทั้งทนายทั้งศาลนะ ก็ลองคิดดูว่า คนเราเนี่ย มันลำบากขนาดไหนนะ ลำบากทุกคนลำบากหมด แต่ว่าต้องถามไอ้คนที่ถือมรดก ใจร้ายใจดำ ปล่อยให้ญาติตัวเองเนี่ยญาติแท้ๆเลยนะสายเลือด ตายหาตายโหงไปทีละคนสองคน แล้วก็ไปอุดหนุนคนนอกให้ตังคนนอก ความถูกต้องมันอยู่ตรงไหนนะ อันนี้ก็เป็น <coughs> คอแห้ง <coughs> เนี่ยเป็นวิดีโอที่ถูกบันทึกไว้ก่อนที่จะลาโลกนี้ไปนะ จะได้รู้กันทั่วหน้าว่า ไม่ได้เกียจค้านการทำงาน ไม่ได้ว่าอยากจะฆ่าตัวตาย ไม่ได้อยากที่จะว่าคนนู้นคนนี้เยอะแยะ แต่ว่าความจำเป็นไงความจำเป็นในการที่จะตายยังไงนะ ให้มันคุ้ม คิดว่าจบปริญญาตรีเนี่ย โง่นักหรือไง ทุกคนมีต้นทุนชีวิตไม่เหมือนกัน ตอนไปทำงานเนี่ยนะ ก็เงินเดือนมีแหละ แต่สมัยนู้นนี่นะ เช่าอยู่เนี่ย 8,000 โอ้มันเกินไป โอเวอร์มาก แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริง เพราะว่าสมัยนู้นมันปีไหนแล้วล่ะ นี่ปี665ประมาณ555มั้ง ปีโหนานมากแล้ว เนี่ยคนเราเนี่ยมันถึงคราวสิ้นสูญเนี่ยนะ เพราะโลกใบนี้เขาไม่ต้องการคนที่อย่างเงี้ย ต้องการแบบคนที่ไม่ค่อยจบอะไรมาค่อนข้างไปทางที่เรียกว่าปัญญาน้อยสมองน้อย จบป.ตรีจบอะไรไม่ค่อยชอบ ก็ชอบแบบพวกแบบไม่ต้องจบเลยแล้วก็ดิ้นรนไปเรื่อยๆ ดิ้นรนจนแก่เฒ่า เป็นอะไรที่เรียกได้ว่า เข้าสู่ความเพี้ยน ความเพี้ยน ความบ้า ถามว่าบันทึกลงไปคุ้มไหมก็บันทึกไว้เฉย เพราะว่าจะมีเผ่าเรียกว่าเผ่าโรคจิตแล้วกันนะ เพราะมันโรคจิตนะ จะมาปลอมเป็นคนนู้นคนนี้นะครับผมนะ ถ้ามาปลอมเป็นผมเนี่ยนะ ผมก็จะบันทึกไว้เพราะว่าหน้าตาหรืออะไรโกหกได้ แต่สำเนียงการพูดวิธีการพูดหรืออะไรเนี่ย ไม่มีทางก๊อปได้หรอกครับ เสียงร้อยทั้งร้อยเนี่ย ไม่มีทาง เกิดมาทุกคนไม่เหมือนกันถ้าทุกคนก๊อปได้ดังใจอีกหน่อยเมืองไทยก็มีแต่ศิลปินจริงไหมก๊อปเสียงไวยพจน์ก๊อปเสียง ยิ่งยงก๊อปเสียงใครต่อใครเป็นดาราใช่ไหม ก๊อปนู่นก๊อปนี่เยอะตัวก๊อปปี้นะ ตัวก๊อปปี้เลยตัวเงานะเงา มันบ้าเรื่องนี้มันบ้านะ ถามว่าจริงๆตายไปแล้วคุ้มไหมเพราะว่าเห็นมีคนปล่อยข่าวว่า อยู่บ้านอยู่อะไรโอ้ทำขายชานมเนี้ยเพราะว่าเศรษฐกิจขายไม่ดี ขายไม่ออกนะ คือคนปกติเนี่ยเขาไม่ได้มาบันทึกอย่างนี้นะเพราะว่าเขาไม่ได้โชคดีมีบังเอิญสมาร์ทโฟนเนี่ยเห็นไหม ความโชคดีบังเอิญ มีสมาร์ทโฟน ไม่งั้นจะมาพูดได้ไงอ่ะ ใช่ไหม สมาร์ทโฟนช่วยได้ นี่ก็คือความทรงจำสุดท้ายนะครับ แสงสุดท้ายพูดง่ายๆนะ ก่อนจะลาโลกไป นะ ก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆนะครับทั้งหมด ที่เคยเรียนมหาลัยนะครับเลยเรียนโรงเรียนนู้นโรงเรียนนี้นะก็อยากจะบอกว่า อยากจะขอโทษเป็นครั้งสุดท้ายครับ สมัยตอนเรียนนี่ คือตอนนั้นอ่ะ สารภาพบาปนิดนึงใน เพราะว่าบ้านไกล ง่วงนอนนะสติสตังเนี่ยไม่ค่อยมี อยากจะนอนท่าเดียว แล้วก็โดนรุ่นพี่เนี่ยระยำ ซ้ำเติม นะ จะเออะซ่อมเออะซ่อมทั้งวัน ไม่คิดอะไรอ่ะ ยำยิ่งกว่ายำปลากระป๋อง เละเลยนะ มันก็ไม่ได้สนุกนะ แต่ว่าครูก็เข้าใจรุ่นพี่ แกทำไปเนี่ย เพื่อให้รุ่นน้องเขาสามัคคีกันนะ ให้เข้าใจกันนะครู ตอนที่ว่าจบมาแล้วเนี่ยจนแก่ กี่ปีแล้วก็ไม่รู้เพิ่งจะมารู้นะ ก็จริงๆเนี่ยมัน ทุกคนมีเวลานะ ทุกคนมีเวลา ถ้าทุกคนนี้ต้องใช้เวลา ให้เกิดประโยชน์ นะ เคยวางแผนไว้ว่า จะเป็นครูเป็นช่างเป็นโน่นเป็นนี่นะเป็นทุกอย่าง ที่เราฝันว่าอยากจะเป็นโน่นเป็นนี่ วางแผนธุรกิจซะใหญ่โต อุตส่าห์ไปเรียนขับรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์ อุตส่าห์ตั้งใจที่จะทำนู่นทำนี่ ฝึกตัวเองพัฒนาตัวเอง สุดท้ายเป็นไงอ่ะ อำนาจเงิน ถูกต้องทุกคนแพ้อำนาจเงิน อำนาจเงินนี่แหละก็คือตัวตัดสินเลยว่าเอ้ย แผนที่แกวางไว้จะสำเร็จหรือเปล่า เนี่ย ถ้าทุกคนเนี่ย นะ รู้ว่าเราเนี่ย จริงๆมันเป็นยังไงเนี่ยเบื้องหน้าเบื้องหลังแกจะรู้ว่า ความยากจนนี่มันน่ากลัว